อ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ หกสิบเจ็ด จูบมันไปได้ไงเนี่ย ใต้เท้าท่านดูนี่ ใต้เท้า มีข่าวว่าองค์ชายเพิ่งหนีออกจากร้านชาว่างจี้ฮะ ตามมันไป รีบไป <laughs> พวกท่านน่ะ ลองศึกษาดูใจกันดีไหม หมาน้อยตัวนี้ต้องโดนลงโทษซะแล้ว ข้าจะลงโทษเจ้าเอง อ่า <laughs> หยุนหลิน เจ้าเป็นอะไรหรอ เปล่าเปล่า ข้าไม่ได้เป็นอะไรจ้า ผ่านไปสองชั่วโมง ทางสมัยเก่านี่มัน หยุนหลิน เจ้า เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมนางมาอยู่ในอ้อมกอดข้า หรือว่า เบะ ฮั่น เจ้าเป็นอะไรน่ะ ข้าอยากอ้วกน่ะ อยากอ้วก อยากคืออ้วก หรือว่าเมียข้าจะท้อง อีบ้า ข้าแค่เมารถเฉยๆเว้ย ปัญญาอ่อน อืม <sighs> ขับรถมาตั้งห้าปี แต่นำเมารถเนี่ยนะ หยุนหลิน อ๋า อ๋า ท่านจะทำอะไรนะ